รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 8 ปีแล้วนะครับที่มิวเซียมสยามได้เปิดดำเนินการมา ความโดดเด่นของที่นี่ก็คือการทำให้ความรู้นั้นดูง่ายแล้วก็ดูสนุก ที่สำคัญความรู้บางเรื่องนั้นหาไม่ได้ใน Google อีกด้วย รายการจุดประกายในครั้งนี้ครับจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับความรู้ในแบบมิวเซียมสยาม ผ่านนิทรรศการที่มีชื่อว่าพม่าระยะประชิด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเห็นตั้งแต่ประตูทางเข้ามาเลยพม่าระยะประชิด
ครับ
นะครับ ทำไมถึงต้องเป็นพม่าระยะประชิดครับ
เพราะว่าปัจจุบันนี้เราก็คงจะได้พบเจอชาวพม่าในประเทศไทยเป็นจำนวนมากอยู่แล้ว เพราะจากสถิติที่ลงทะเบียนจริงๆมีถึงเกือบ1 ล้านคน
ใช่ครับผม
นอกจากเราจะเห็นชาวพม่าเนี่ยเราเห็นตัวหนังสือพม่า
ครับ
อาหารพม่าหรือว่าไปกด ATM ก็มีอักษรพม่าด้วยแบบนี้บางทีเรารู้สึกเอ๊ะมันยังไงกัน
ครับ
ทีนี้มิวเซียมสยามเลยจะมาทำหน้าที่ไขข้อข้องใจให้ว่าชาวพม่าในประเทศไทยเนี่ยเขาเข้ามาทำอะไรเขาอยู่กันยังไง แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเขาจะไปที่ไหนต่อ
งั้นเดี๋ยวต้องรบกวนพี่เอช่วยพาไปดูหน่อยนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวก่อนอื่นครับมีอะไรให้อย่างหนึ่งครับ
อะไรครับเนี่ย
นี่เราเป็น guest house
กุญแจครับ
เป็นคีย์การ์ดไขความข้องใจของเรา
ครับแล้วมันเอาไว้ไข
เดี๋ยวลองดูตามเลยครับ
โอเคได้ครับ
ผมครับ นี่เป็น
ตรงนี้เป็นถือว่าเป็นอ๋อไทม์ไลน์
ประวัติศาสตร์สั้นๆของที่มาที่ไปของชาวพม่าทำไมเขาถึงเข้ามา ครับและอันนี้เป็นคล้ายๆกับโครงของรถสองแถว
ครับ
ที่พื้นที่เท่านี้แต่ว่าชาวพม่าที่เขาเดินทางเข้ามาในประเทศไทยช่วงหนึ่งเขาอัดกันมาถึง 40 คน
40 คน
ใช่
คือในพื้นที่ ประมาณนี้เท่านี้ผมนึกไม่ออกเลยพี่ <laughs> ว่า 40 คน กระจุกเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
อันนี้เป็นความจำเป็นในบางช่วงที่เหมือนกับว่า เอกชนไทยจำเป็นที่จะต้องใช้แรงงานชาวพม่าแต่ว่ากฎหมายอาจจะไม่เอื้อก็เลยมีการเข้ามาอย่างที่ไม่ค่อยถูกกฎหมายเท่าไหร่ก็เลยอัดกันเข้ามาอย่างนั้น
ตรงนี้เราก็จะเข้ามาสู่ประเทศไทยแล้ว
ใช่ครับ
มาถึงกรุงเทพแล้วด้วย
เป็นเมืองใหญ่มากเลยสังเกตไหมครับว่า ตรงนี้มีอะไรอยู่
ครับ
อ่า
มีกระเป๋า เดินทาง
ใช่ครับแต่ว่า
แล้วก็ตัวอักษรคำว่า hope ที่แปลว่าความหวัง
ใช่ครับ
ครับมันสื่อถึง
ก็ คือชาวพม่าที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยครับลองดูกระเป๋าอาจจะว่างเปล่าเพราะว่าเขาเดินทางเข้ามา
ครับ อ่า ครับ
ต้องเอาของมาน้อยชิ้นจริงๆแต่ว่าความหวังนั้นมีอยู่เต็มเปี่ยม ธีมของนิทรรศการเราเป็นเรื่องของ guest house
ครับ
คือเป็นพื้นที่อบอุ่นแบบนึงเป็นพื้นที่ที่เวลาเราไปเที่ยวแล้วเราอยากจะเรียนรู้กับวัฒนธรรมของคนอื่นที่เราจะไม่รู้จักเนี่ยครับเรามักจะไป guest house
อ
ไปคุยกับคนแปลกืหน้า
ม ครับ
ไปรับรู้วัฒนธรรมคนแปลกหน้าไปถามไถ่นักท่องเที่ยวคนอื่นว่าเฮ้ยเขาไปที่ไหนกันมาแล้วบ้าง
ครับ
แบบนั้นนะครับซึ่งบรรยากาศแบบนี้ผมว่า มิวเซียมสยามเองก็อยากให้เกิดที่ประเทศไทยด้วยหมายถึงว่า
อ๋อ
เราก็อยากจะ เรียกชาวพม่าที่เข้ามาในเมืองไทยว่าเขาเป็นแขก
อ่า
เป็นแขกที่ประเทศไทยเชื้อเชิญเข้ามา
ครับ ครับแล้วก็มาจะได้มาทำความรู้จัก
ครับที่ ใช่
กันให้มากขึ้นนะครับแต่ผมก็ยังมีข้อสงสัยที่อดสงสัยไม่ได้
ใช่ครับผม อืม ครับ
ว่าไอ้คีย์การ์ดอันเนี้ยที่พี่ให้มาตั้งแต่ต้นเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรครับ
อ๋อ ครับ ด้านนี้เลยครับ
ด้านนี้คืออ๋อด้านหลังของผมนี้ครับคุณผู้ชมตรงนี้ครับก็จะมีตัวหนังสือคือถ้าสังเกตนะครับจะมีตัวหนังสือสีแดงกับสีน้ำเงินอยู่
ครับผม ใช่แต่
สองชุด
อาจจะอ่านยากหน่อย
อ๋อใช่อ่านยากมากเลย
ใช่อาจจะเป็นความเบลอๆของเราที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจชาวพม่า
อ่าครับ
หรือว่าอาจจะเข้าใจไปอีกแบบหนึ่งเช่นอาจจะบอกว่าเขาเข้ามาในเมืองไทยเพื่อตักตวง
อืม
อะไรแบบนี้ใช่ลอง
ครับ อ๋อสองคำนี้ก็จะมีคือตักตวงกับ ตัวสีน้ำเงินนี่คือตามฝัน
อ่าใช่ครับถ้าใช้คีย์การ์ดจะอ่านได้ง่ายขึ้น
นะครับ อ๋อคือหมายความว่าคือคีย์การ์ดเนี่ยเอาไว้ให้ส่อง
อ่า ครับ ได้สองตัวหนังสือ
ตัวหนังสือนะครับแล้วก็เลือกดู
ใช่ครับ ครับผม
นะครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตลองดูหน่อย
ครับ
ชัดเจนเลยครับ
ครับ
คือคุณผู้ชมครับคือเมื่อกี้อย่างที่พี่เอบอกนะครับว่า
อืม
สองคำนี้มันมีคำว่าตักตวงแล้วก็ความฝัน
ครับ
คือมันอาจจะสื่อถึงความไม่เข้าใจกันนะแต่ตอนแรกแต่พอเราได้เข้ามาเรียนรู้กับเขาเนี่ยพอเราได้เข้าใจตรงนี้มันเห็นตัวอักษรคำว่าตามฝันเยอะเลยอ่ะ
ใช่ ครับ ครับผมใช่เพราะว่าอย่างหมอนด้านหลังนี้ก็เป็นตัวแทนของความฝันของชาวพม่าที่เข้ามาในประเทศไทยครับ
ครับ ครับ อืมครับผม
บางทีเราอาจจะเห็นชาวพม่าในเมืองไทยก็อาจจะไม่ได้สนใจเขาหรือว่าจะไม่ได้ไม่มีโอกาสได้คุยกันแต่ว่าจริงๆถ้าเราได้มีโอกาสลองคุยกันเราจะเห็นว่าความฝันของเขาเนี่ยเออมัน
อ่า ครับ
น่าเรียนรู้แล้วก็
อย่าง
ความฝันบางอันก็สะท้อนประเทศไทยได้ดีด้วย
ครับ
บางคนก็คือ มีหน้าคุณพ่อคุณแม่
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็เป็นเรื่อง
จะเป็นเรื่องของการยังชีพและการดำรงชีพ
เก็ บสตางค์แล้วก็นี่เรื่อง
ครับ
ร้านมินิมาร์ท
การค้าการเป็นเจ้าของกิจการ
ใช่ครับก็คือบางคนเราที่เราจะเห็นชาวพม่าในประเทศไทยก็ทำงานนะทำงานเป็นลูกจ้างค่าแรง300
ครับ อืม จ้าง
บาทแต่ว่าจริงๆเขากำลังเก็บสตางค์เพื่อไปสร้างเนื้อสร้างตัวในบ้านเกิดเขา
ครับ ครับ
ไปเปิดร้านมินิมาร์ทอะไรเงี้ยก็คือแบบ
อืม ครับ
เก็บตังค์ก่อนยังเป็นลูกจ้างก่อนเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเป็นเถ้าแก่
โอ้ ถ้า มองแบบนี้นะครับคือเราจะ เห็นได้เลยว่าต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์แน่นอน
ใช่ครับอันนี้เป็นเรื่องเหมือนกับเป็นปม
อ่าฮะ
ลึกๆที่ทำให้คนไทยกับคนพม่าเนี่ยอาจจะ เห็นแล้วไม่ค่อยตรงกันเห็นแล้วจะรู้สึกแหมมันค้างคาใจกันมาอย่างยาวนาน
อืม แล้วก็หลายเรื่องด้วยนะ
หลายเรื่องหลายเรื่องครับทีนี้ก็ตัวมิวเซียมสยามเองก็อยากจะนำเสนอว่าจริงๆแล้วเวลาเรามองประวัติศาสตร์เนี่ยอาจจะต้อง
<laughs> หลายเรื่องนะครับ ครับ
เผื่อใจไว้นิดนึงเพราะว่า
ครับ
ประวัติศาสตร์เองก็เป็นเรื่องที่เขียนมาในสมัยหลัง
อืมฮะ
แล้วก็ถ้าเราจะทำความเข้าใจเนี่ยก็ลองใช้ข้อมูลแบบที่รอบด้านมากขึ้น
ครับ
อย่างเช่นในเรื่องราวเดียวกันเนี่ยทางฝั่งไทยก็เขียนไว้แบบนึง
ฮะ
ฝั่งพม่าก็เขียนไว้แบบนึง
ครับ
ครับแล้วก็รวมถึงเรื่องแบบเรื่องสงครามในยุคก่อน200 ปีที่แล้วเงี้ยครับจริงๆแล้วมันก็เป็นเหมือนกับเป็นกติกาที่เราเล่นกันเมื่อ 200 ปีที่แล้ว
อ่า ครับ ครับ
ครับแต่ว่า
อืม
พศนี้ที่ร่วมเป็นประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ยจะมองประวัติศาสตร์ชุดนี้แบบไหน
อ่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
กันดีเราจะ ติดกับตรงนั้นหรือว่าจะก้าวเดินต่อไป
ครับผมแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจที่นี่นะครับที่ผมสังเกตเห็นก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือภาพนี้ครับภาพนี้เป็นภาพยุทธหัตถี
ครับ ยุทธหัตถี
ในแบบเรียนที่เราเรียนรู้กันมา
ใช่ครับ
นะครับตรงนี้ ไทยคืออย่างที่รู้กันว่าพระมหาอุปราช ขาดคอช้างจากยุทธหัตถีครับผม
อ่า ใช่ครับ ครับ แต่ว่าทางฝั่งพม่าเขาบอกว่าพระมหาอุราชาเนี่ย ถูกลอบยิงโดยทหาร
อ่า
ฐานเลวคนหนึ่งซึ่งไม่ได้เกี่ยวในยุทธหัตถีเลย
ครับ คือใครก็ไม่รู้ละจังหวะชุลมุนตรงนั้นน่ะ
ใครก็ไม่รู้ ใช่ครับซึ่งจริงๆก็เป็นเรื่องเล่าที่
ครับ
ก็ไม่มีใครอยู่ทันแต่ว่าเป็นเรื่องเล่าเรื่องเดียวกันที่เล่าคนละมุมกันเลย
อืม
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าคือมันอยู่ที่ว่าเราจะมองมุมไหน
ครับ อันนี้คือประวัติศาสตร์ชุดหนึ่งแต่ว่ามีประวัติศาสตร์อีกแบบหนึ่งครับที่เหมือนกับเป็นประวัติศาสตร์ชาวบ้าน
ครับ
ซึ่งเราไปเจออยู่ในเพลงกล่อมเด็กชายชาวพม่าเนี่ยไม่อยากมารบที่กรุงศรีอยุธยาเลยเพราะว่า
ครับ
มันมีสภาพที่เขาไม่คุ้นเคยมีฝนตกฟ้าร้อง
อ่า
ก็เป็นสภาพที่ไม่แตกต่างกันมากที่เรารู้สึกว่าหูพม่าฐานพม่านี่ช่างโหดร้ายอย่างนั้นอย่างนี้ก็จริงๆในทางหนึ่งก็เป็นเรื่องเล่าของเขา
อืมครับผม
ครับ
ภาพมายาคติต่างๆความเข้าใจผิดต่างๆที่ คนไทยมีกับคนพม่าหรือว่าคนพม่ามีกับคนไทยดีณวันนี้มันเปลี่ยนแปลงหรือว่าเป็นไปยังไงบ้างฮะ
ครับ ผมว่าก็มีความเปลี่ยนแปลงกันได้ง่ายขึ้นอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็จะมีสื่อที่เราทำความเข้าใจกันได้หรือว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยครับ
อืม
กติกาหรือว่ารูปกรอบวิธีคิดอาจจะเปลี่ยนไปอย่างเช่นเรา อาจจะมอง พม่าเป็นดินแดนแห่งโอกาสของประเทศไทยด้วยก็ได้เหมือนกันเช่นทวายโปรเจกต์อะไรแบบนี้เป็นต้น
ก็ได้ครับ อืม
ก็คิดว่ามันก็อาจจะเชื้อเชิญให้เราคุยกันมากขึ้นแล้วก็สนใจกันมากขึ้น
ครับ
ครับ
ครับผม ถ้าอย่างนั้นแล้วตัวนิทรรศการตัวนี้จัดแสดงถึงเมื่อไหร่ครับถ้าคนที่สนใจจะมาเข้าชม
ครับก็มากันได้นะครับถึงวันที่ 31 กรกฎาคมครับ ทุกวันยกเว้นวันจันทร์ตั้งแต่
ครับ
10 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นครับ
อืมครับผมเชื่อแน่นะครับว่าคุณผู้ชมครับถ้าได้มาสัมผัสกับพม่าในนิทรรศการพม่าระยะประชิดแบบนี้ได้มองผ่านกุญแจหรือว่าคีย์การ์ดที่อยู่ในมือของผมแบบนี้
อืม อืม
ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยเราอาจจะเห็นพม่าในอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นได้รู้จักเพื่อนเพื่อนบ้านเพื่อนสนิทที่เชื่อมโยงกันมานานแล้วก็ได้เข้าใจพวกเขามากขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์ของเราในอนาคตก็เป็นได้ซึ่งวันนี้ต้องขอบคุณพี่เอมากนะครับที่มาคุยให้ฟังตรงนี้ขอบคุณมากครับ
อืม ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับความน่าสนใจของมิวเซียมสยามยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับในช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยถึงเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงตลอด 8 ปีของมิวเซียมสยามรวมทั้งสิ่งที่จะเกิดขึ้นซึ่งถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของที่นี่ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นสักครู่กลับมาติดตามชมครับ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับพม่าในระยะประชิดกันไปแล้วนะครับอีกสถานที่หนึ่งที่ไม่น่าจะพลาดในการพูดถึงเมื่อมาเยือนที่มิวเซียมสยามแห่งนี้ก็คือส่วนการแสดงของนิทรรศการหลักที่อยู่ด้านหลังของผมนี้นี่เองนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 8 ปีแล้วและตอนนี้ตัวนิทรรศการหลักนั้นก็กำลังทำการปรับปรุงอยู่ด้วย เรื่องราวอันนี้นะครับจะมีรายละเอียดและความสำคัญเป็นยังไงนั้นคนที่จะมาให้คำตอบได้ดีที่สุดอยู่ข้างๆผมแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มิวเซียมสยามมาถึงวันนี้เผลอแป๊บเดียว8 ปีแล้ว
8 ปีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับตั้งแต่ตั้งมาจนถึงวันนี้
ก็จริงๆนิทรรศการ 8 ปีเนี่ยก็ได้รับความนิยมมากพอสมควรแล้วทีนี้
ครับ
ตามปกติการทำนิทรรศการถาวรอันนึงอะค่ะ จริงๆแล้วมันไม่ควรจะอยู่นานไปกว่านี้แล้วล่ะ
คือผมก็เข้าใจว่านิทรรศการถาวรมันควรจะอยู่กับศูนย์แสดงต่างๆเนี่ยมันควรจะอยู่ยาวไปเลยมันไม่มีเปลี่ยนจริงๆแล้วมันมีเปลี่ยนเหรอครับ
การแสดงค่ะ ใช่ ใช่ มีเปลี่ยนค่ะ เพราะว่าตัวพิพิธภัณฑ์หรือว่านิทรรศการของเราเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นค่ะ เนื่องจากว่าเข้าใจว่าพิพิธภัณฑ์อื่นที่อยู่กันยาวนานน่ะคือพิพิธภัณฑ์ที่มีสิ่งของวัตถุโบราณที่น่าสนใจหรือว่าสูงค่า
ครับ
แต่ว่าในส่วนพิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยามเองเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้มีวัตถุโบราณ
อ
แต่ว่าสิ่งที่เราขายที่เราให้ความรู้กับคนนี่คือเนื้อหาหรือว่าเรียกว่าคอนเทนต์
ืม ครับ
ดังนั้นคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยทำยังไงให้มันน่าสนใจก็คือนำเสนอผ่าน exhibition board ผ่านวิดีโอผ่านอะไรต่างๆซึ่ง
อ่า
วัสดุเหล่านี้ที่เป็นตัวเล่าเรื่องแทนเราเนี่ยมีอายุการใช้งานและมีการเสื่อม
อืมครับ
เพราะฉะนั้น ในส่วนของพิพิธภัณฑ์หรือว่านิทรรศการถาวรของมิวเซียมสยามเลยมีอายุการใช้งาน
ครับ
ที่ต่างจากพิพิธภัณฑ์อันอื่นจริงๆแล้วเราก็อยากที่จะเปลี่ยนหลายๆปีที่ผ่านมาแต่ว่ามันก็จะมีเสียงตอบรับจากประชาชนว่ายังไม่ได้มาดูเลยหรือว่าน้องๆที่อืยู่ต่างจังหวัดก็
อ ม
ยังสนใจให้ความเขาเรียกทำจดหมายเข้ามาเรื่อยๆว่าขอเข้าชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องดูช่วงโอกาสที่มันเหมาะสม
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้เหมาะแล้ว
คือเหมาะแล้วในการที่จะปรับปรุง
ใช่ค่ะ
ครับผมอ้าวแล้วตัวนิทรรศการชั่วคราว
ค่ะ
มันต่างกันยังไงฮะ
ค่ะก็จริงๆชัดๆเนอะคำว่าถาวรหรือคำว่าชั่วคราวหรือว่าหมุนเวียนก็คือ
ครับ
เรื่องของระยะเวลาในการใช้จัดแสดงก็ต่างกันถาวรก็คือถาวรและอยู่ยาวๆยาวๆเป็นปีเป็นปีแต่ถ้าหมุนเวียนเนี่ยก็คือมันสามารถที่จะต้องเอาไปโชว์ที่อื่นได้เพราะเนี่ยหนึ่งมีสองอย่างสเกลของห้องนิทรรศการจะต่างกันคือนิทรรศการถาวรเนี่ยอย่างที่เห็นที่ตึกหน้าเนี่ยเรามีทั้งหมด17ห้อง
อืม คืออย่างเนี้ยถาวรเนี่ยคือ8 ปีละ แล้วถ้าหมุนเวียนล่ะ ครับ ครับ อ่า
เนื้อหาก็ต้องเยอะ
ครับ
พม่านิทรรศการหมุนเวียน
หมุนเวียน
เนื้อที่เล็ก
ค่อนข้างเล็ก
เนื้อหาก็จะเล็กตามไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อที่มากกับเนื้อที่น้อยระยะเวลาการชมไม่เท่ากัน
ครับ ก็ไม่เท่ากัน
ใช่เพราะฉะนั้นนิทรรศการหมุนเวียนเนี่ยห้องเล็กๆแค่นี้เนี่ยดูประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จละหรือว่า 1 ชั่วโมง
ครับ เพราะเมื่อกี้ที่ผมเดินมานี่ก็คือแป๊บเดียว
เดินไวไหม คะจบละเพราะฉะนั้นเนี่ยนิทรรศการนี้ที่คนมาดูปุ๊บดูเสร็จแล้วจบแล้วกลับไปเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องกลับมาบ่อยๆ
ใช่ครับ ครับ
ดูครั้งเดียวพอละ
อืม
ดังนั้นมันจึงเป็นนิทรรศการหมุนเวียน
ครับ
ไปง่ายๆเร็วๆแล้วก็เดี๋ยวมีเรื่องใหม่ที่น่าสนใจมาลงใหม่
ครับในขณะที่ตัวนิทรรศการถาวรเนี่ยมันมีรายละเอียดมากกว่านั้น
มีรายละเอียดเยอะค่ะเพราะว่าเรามีพื้นที่จัดแสดงเยอะ
ครับ
มีเนื้อหาเยอะแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการเข้าชมนานดังนั้นเนี่ยบางทีคนมาวันเดียวดูไม่จบหรอก
อืม ครับ
17 ห้องเอาวันนี้ดูได้5ห้องพรุ่งนี้มาดูต่ออีก6ห้องอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการชมนานแล้วก็ในเรื่องของสเกลยิ่งใหญ่การลงทุนยิ่งเยอะเนาะเพราะฉะนั้นบางทีมันก็ต้องมีเรื่องของจุดคุ้มทุนนิดนึงว่าเฮ้ยคนมาดูแค่ไหนเรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้คุ้มค่าแล้วกับการลงทุนเข้าลงไป
ครับผม แล้วมาถึงวันนี้เนี่ยก็คือมันถึงเวลาแล้วล่ะ
ใช่
ใช่ไหมครับฉะนั้นตัวนิทรรศการถาวรที่ ผู้ชมอาจจะเคยมาเห็นนะครับว่า
ค่ะ
มาที่นี่ที่มิวเซียมสยามเนี่ยมาเห็นมาดูมาสัมผัสเรื่องราวของเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นไทยที่นี่เนี่ย
ค่ะ
ต่อไปมันจะไม่มีละ
มันไม่ใช่ไม่มีมันจะมี
อ๋อมันจะมีนะมันจะมีครับผม
<laughs> แต่มันมีตัวใหม่คือตัวนี้เก็บกลับไปแต่ว่าตัวที่เห็น17ห้องไม่ได้หายไปไหน
อ่า
เราเอามันย่นย่อไปอยู่ในนิทรรศการเคลื่อนที่ที่เรียกว่า museum mobile museum ติดล้อลงไปอยู่ในคอนเทนเนอร์ทั้งหมด8ตู้
อ๋อครับ ครับ
แล้วก็ตัว8ตู้เนี่ยก็จะกระจายเพื่อเดินทางไปยังจังหวัดต่างๆในประเทศไทยเพื่อให้น้องๆที่ไม่มีโอกาสเข้ามากรุงเทพได้ดู
อ่า
เพราะฉะนั้น
อ๋อครับผม
ตึกว่างเนี่ยไม่ได้ว่างเปล่าๆค่ะตอนนี้เรากำลังพัฒนาเนื้อหาในการที่จะทำนิทรรศการชุดใหม่
ครับ
ซึ่งก็จะต้องดีแล้วก็สนุกกว่าเดิมแน่ๆแล้วก็จะกลับมาที่ประมาณเดือนตุลาคม
ครับ อ๋อประมาณเดือน
ปีนี้
ปีนี้คือได้ดูแน่ๆล่ะ
ใช่ ใช่แล้วใช่แล้ว
งั้นตัวนิทรรศการชุดใหม่ที่เรากำลังจะทำอยู่เนี่ยครับบอกก่อนได้ไหมครับว่ามันคืออะไรบ้าง
พอได้
พอได้นะ
<laughs> นิดนึงนะ
อ่า
คือถ้าเคยดูนิทรรศการตัวนี้ตัวแรกชื่อว่า เรียงความประเทศไทย
เรียงความประเทศไทยเออใช่ติดอยู่ที่ปาก <laughs> เรียงความประเทศไทยปะโถครับ
เรียงความประเทศไทยจะเล่ารากเหง้าของความเป็นไทยว่าคนไทยมาจากไหน
ครับ
มีเชื้อชาติอย่างไรมีความเชื่ออย่างไรมีศาสนาอะไร
อ่า คือแทบทุกมิติของความเป็นไทยว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ว่าเอ้ยอะไรที่เรียกว่าความเป็นไทยคือคนไทยมาทุกวันนี้ด้วยอะไรบ้างนี่เล่ารากแต่ว่านิทรรศการตัวถัดไปชื่อว่าถอดรหัสไทยคราวนี้ไม่เล่ารากละเล่าที่ลำต้นเลยแล้วบอกเลยว่าไอ้นี่ไทยนี่ไทยนี่ไทย
ครับ อืม ครับ คือเหมือนเป็นคือถ้าเปรียบแบบฝึกหัดก็บทที่สอง
ใช่บทที่2แล้วก็คือพัฒนาขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็มันก็จะมีลูกเล่นว่าแต่ละคนมีความเป็นไทยไม่เหมือนกันถ้าถามน้องน้องถามพี่ถามว่าเวลามีต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยแล้วให้แนะนำอาหารไทยจะบอกว่าอาหารอะไร
ครับ ครับ อ๋อแน่นอนอยู่แล้วส้มตำอ่า
เห็นไหมส้มตำแต่ถ้าเป็นพี่พี่จะบอกว่าต้มยำกุ้ง
ครับ อ่า
เห็นไหมต่างกันละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อกังขาว่าเอ๊ะอันไหนมันไทยกันแน่ไทยหรือเปล่าแต่ว่านิทรรศการชุดที่2เนี่ยจะบอกเลยว่าต้มยำกุ้งก็คืออาหารไทยส้มตำก็คืออาหารไทยแต่ว่ามันมีความเชื่อหรือว่ามีประสบการณ์แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ต่างกันแล้วครับ อืม ครับ อื
ดังนั้นตัวนี้จะเป็นคนบอกเลยว่าไอ้สิ่งที่ยูเลือกไม่เหมือนกันมันก็คือความเป็นไทยแหละแต่ว่าเป็นความเป็นไทยในแต่ละสไตล์ของแต่ละคน
มครับ มัน อ่า ครับผม
เกือบหมดแล้ว
ซึ่งมันก็
<laughs>
<laughs> เออจริงๆนะเรา
เกือบหมดทั้งห้องแล้วไม่ต้องมาดู
มันก็เกือบหมดแล้ว ไม่ได้สิไม่ได้สิเดี๋ยวต้องเปิดนะครับเดี๋ยวต้องมาดูนะครับ
<laughs> เอาไม่ได้ ค่ะ
ครับผมคือมันก็จะทำให้เห็น ลักษณะของความเป็นไทยในอีกมิติหนึ่ง
ก
ที่ลึกขึ้น็
พี่ว่าง่ายขึ้น
ง่ายขึ้น
โดยที่อาจจะไม่ต้องไปแปลอะไรกันมากมายว่าคนไทยสืบเชื้อสายมาจากอะไรอพยพมาจากอันไตหรือเปล่า
ครับ อ่า
ไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่คืออันนี้บอกเลยว่าเราเป็นใครมาจากไหนแล้วก็แต่ละคนมีสไตล์ความเป็นไทยที่ต่างกันแต่มันก็คือไทยเหมือนกันนั่นแหละ
ครับ ครับ อืมครับแต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตนะครับคุณผู้ชมครับถ้าสังเกตคือถ้าคุณผู้ชมเคยมาที่มิวเซียมสยามแห่งนี้ เอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่มิวเซียมสยามเป็นก็คือว่าการเล่าเรื่องที่สนุกแล้วก็กระชับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ก็เหมือนที่เล่าตอนแรกว่าตัวมิวเซียมสยามเนี่ยเราไม่มีวัตถุโบราณ
อืม
คือถ้าไปพิพิธภัณฑ์อื่นที่สูงค่าเขาก็จะมีวัตถุตัวนี้แล้วเล่าจากวัตถุว่าอันนี้มาจากสมัยสุโขทัยรากมาจากอะไร
ครับ
แต่เราไม่มีเรามีแต่อะไรเรามีแต่เนื้อหาที่เรียกว่า content ดังนั้น content มันคือตัวหนังสือมันคือเท็กซ์ถามว่าเวลาเราท่องหนังสือจำไหม
ฮะ ไม่นะ <laughs> ไม่ค่อยจำเท่าไหร่
ไม่จำเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ๊ะทำยังไงให้ตัวหนังสือที่มันเป็นเท็กซ์ ที่มันดูน่าเบื่อพูดตรงๆว่ามันน่าเบื่อแล้วเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ไทยยิ่งน่าเบื่อใหญ่ใช่ไหมเราก็จะลืมทำยังไงให้มันสนุกและให้คนมาล่ะจำได้
ครับ อืม อ่า
เพราะฉะนั้นมันเลยต้องใส่เทคนิค
ครับ
ใส่ลูกเล่นใส่ความสนุกเพื่อให้คนมาเล่นมาสัมผัส แล้วเข้าใจได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นคอนเซ็ปต์ของที่นี่ว่า play and learn เท่ากับคำว่าเพลิน
Play and Learn อืมครับผมแต่ทุกวันนี้ก็ยังมีผู้คนแวะเวียนมาอยู่
ค่ะ ก็ยังมีคนที่บางทีก็พลาดไปเนอะว่าเราปิด <laughs> ก็ยังมาแต่ว่าเราก็จะให้ไปดูนิทรรศการหมุนเวียนพม่าระยะประชิด
ครับ แทนตรงนั้นใช่ไหมครับคราวนี้ถามพี่ก๊อฟในฐานะคนที่คลุกคลีกับตัวมิวเซียมสยามมาตั้งแต่แรกเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
มาจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยมองกลับกันในมุมคนจัด เราได้ทำอะไรให้กับสังคมไปแล้วบ้าง
ค่ะก็แน่ๆเลยก็คือเราได้ปลูกฝังในเรื่องของประวัติความเป็นมาของคนไทย
ครับ
ว่ามาจากไหนเพื่อให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยประเทศไทยเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมที่มาที่ไปเรามีรากเหง้าของความเป็นไทย
ครับ
พอทุกคนรู้สึกว่าเรามีรากเหง้าเรามีวัฒนธรรมมันก็จะรู้สึกภาคภูมิใจ
อืม
พอภาคภูมิใจปุ๊บก็จะรักประเทศชาติอันนี้คือเป็นใจความสำคัญหลักของมิวเซียมสยามที่ทำก็คือปลูกฝังให้คนไทยรู้จักภาคภูมิใจในความเป็นไทยค่ะ
ครับ อืมครับผมซึ่งแน่นอนว่าครับเรื่องราวของมิวเซียมสยามนั้นยังไม่จบเพียงเท่านี้
ใช่
เราจะกลับมาพบกันอีกทีตอนเดือนตุลาคม
สัญญาว่าตุลาไว้ก่อน
ใช่ไหมครับ สัญญานะ <laughs> สัญญานะ นะครับแต่ว่าคือถ้าคนที่อยากจะติดตามความเคลื่อนไหวของมิวเซียมสยามเนี่ยเราสามารถให้เขาไปติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วก็มีในเรื่องของออนไลน์มี website มิวเซียมสยามนะคะ
ครับ
.org แล้วก็มี Facebook มิวเซียมสยามค่ะแล้วก็จริงๆแล้วระหว่างนี้มิวเซียมสยามไม่ได้ปิดเฉยๆค่ะแล้วก็เราก็จะมีกิจกรรมที่จัดในพื้นที่เสมอๆอย่างเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็จะมีการแสดงโชว์ของรามายณะพม่าเทียบกับของไทยหรือว่าระหว่างนี้ถ้าใครที่สนใจเนี่ยเข้าไปดูใน
ครับ อ่า ครับ
Facebook ได้เราจะบอกรายละเอียดค่ะ
ครับ
พฤศจิกายนมีงาน Noise at the Market เป็นงานดนตรี Underground
อืม
แสดงทั่วไปทั่วเลยค่ะแล้วก็ธันวาคม
ครับ
เปิดพิพิธภัณฑ์ตอนกลางคืนซึ่งตัวนี้คงจะเสร็จแล้วเปิดให้ดูพิพิธภัณฑ์ตอนกลางคืน
อ่า ก็จะได้ดูพิพิธภัณฑ์ในอีกรูปแบบหนึ่ง
ใช่แล้วแล้วก็มีกิจกรรมอีเวนต์รอบๆพื้นที่ข้างนอกด้วยค่ะ
ครับ อย่างที่ผมบอกไหมครับคุณผู้ชมครับว่ามาที่นี่แล้วนี่ไม่ผิดหวังจริงๆนอกจากได้รับความสนุกแล้วก็ยังมีกิจกรรมให้เลือกดูเยอะมากนะครับซึ่งตรงนี้ต้องขอบคุณพี่ก๊อฟมากนะครับที่มาพูดคุยกับเราตรงนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆความรู้สามารถมองได้หลายมุมนะครับความรู้ช่วยทำให้เรารู้ในสิ่งที่เราไม่รู้และทำให้เราเรียนรู้ได้สนุกขึ้นด้วยเหมือนอย่างที่มิวเซียมสยามพยายามทำอยู่ตอนนี้และสำหรับใครที่ห่างหายจากการเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ไปก็ลองกลับมาเที่ยวดูครับแล้วคุณจะรู้ว่าพิพิธภัณฑ์ไทยในวันนี้เปลี่ยนไปแล้ว และทั้งหมดนี้คือรายการจุดประกายในครั้งนี้ครับ กลับมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ